5 สิ่งที่จะช่วยทำให้โน้ตบุ๊คเครื่องเก่าเร็วแรงขึ้นกว่าเดิมได้ จะมีอะไรบ้างมาดูกันครับ คอมคราฟทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคราฟนะครับ คลิปนี้ไอ้บอลจะมาแนะนำวิธีการอัปเกรดโน้ตบุ๊คเครื่องเก่าให้เร็วแรงขึ้นนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ inbox มาถามค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับว่าโน้ตบุ๊คเครื่องเก่าเนี่ยสามารถอัปเกรดอะไรได้บ้างนะครับผมคลิปนี้ไอ้บอลก็เลยจะมาหาคำตอบกันนะครับ โดยเครื่องโน้ตบุ๊คที่อยู่หน้าไอ้บอลตอนนี้ก็เป็นโน้ตบุ๊คของไอ้บอลเองนะครับผมอายุอานามเครื่องนี้ก็น่าจะ 8-9 ปีกันแล้วนะครับ เป็น HP Pavilion G4 นะครับผมเป็น CPU AMD A6 4400M นะครับ ซึ่งเป็นช่วงเดียวกับตัว Intel Gen 2 ซึ่งบอกเลยว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ยถ้าเอามาใช้งานปัจจุบันนะครับ ด้วยสเปคเดิมๆของมันเนี่ยบอกเลยว่าใช้งานไม่ไหวนะครับผมมันจะกระตุกแล้วก็แหลกมากๆเลยนั่นเองนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเจ้าตัวโน้ตบุ๊คเครื่องนี้เนี่ยมันสามารถอัปเกรดอะไรกันได้บ้าง อันดับแรกเลยนะครับก็คืออัปเกรดจากฮาร์ดดิสก์ให้เป็น SSD นะครับผมซึ่งเจ้าเครื่อง HP เครื่องนี้นะไอ้บอลก็ทำการเปลี่ยนจากฮาร์ดดิสก์เนี่ยเป็น SSD เรียบร้อยแล้วนะครับของเดิมมันจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือเป็นฮาร์ดดิสก์ 2.5 นะครับผมอันนี้ก็เป็น SSD ขนาด 2.5 เท่ากันนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถซื้อ SSD แบบนี้มาใส่แทนฮาร์ดดิสก์ได้เลยนะครับผมโดยความเร็วอ่านเขียนเจ้าตัว SSD 2.5 แบบนี้นะครับผมจะมีความเร็วอยู่ที่ราวๆ 600 เมกะไบต์ per sec นะครับ ส่วนฮาร์ดดิสก์รุ่นเก่าแบบนี้จะอยู่แค่ราวๆ 100 เมกะไบต์ per sec เท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่าถ้าเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์มาเป็น SSD แล้วเนี่ยอาการดิสก์ 100% หรือว่าเปิดปิดเครื่องช้าเนี่ยก็จะไม่พบอีกเลยนะผมก็คือเป็นสิ่งแรกที่สำคัญมากๆ ถ้าจะใช้งานในยุคปัจจุบันนี้ก็คือเปลี่ยนมาเป็น SSD นี่แหละนะ อย่างที่2นะครับก็คือแรมของโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับบอกเลยว่าในปี 2021 เนี่ยแรมขั้นต่ำของโน้ตบุ๊กนะครับต้องไม่ควรน้อยกว่า8 GB ด้วยกันนะครับซึ่งเดิมๆของเจ้า HP เครื่องนี้เนี่ยให้มาอยู่ที่4 GB นะครับเครื่องนี้ แอนิบอลก็ได้ทำการอัปเกรดเพิ่มแรมไปอีก 1 แถวนะครับก็คือมันให้มา4 กิกนะครับผมอันนี้ก็อัปเกรดขึ้นมาอีก 4 เป็น8 กิกนั่นเองนะครับซึ่งทุกวันนี้เนี่ยแรม4 กิก DDR3 นะครับผมราคาก็อยู่ที่ราวๆ600ถึง700 บาทเท่านั้นเองนะครับบอกเลยว่าซื้อมาอัปเกรดเถอะแล้วชีวิตจะดีขึ้นเยอะ อย่างที่3นะครับก็คือที่แปลงไดรฟ์ DVD ให้เป็นที่ใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับผมหลายคนอาจสงสัยว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับอันนี้ N1 มีมาให้ดูนะครับผมก็คือหน้าตาก็จะเป็น enclosure ประมาณนี้นะครับก็คือเอาฮาร์ดดิสก์อันเก่าที่อยู่ในช่องนี้เนี่ยมาใส่กับไดรฟ์ DVD ตรงนี้แทนนะครับเท่ากับว่าเครื่องนี้เนี่ยจะมีฮาร์ดดิสก์2ลูกนะครับโดยตัวไดรฟ์ DVD เนี่ยถ้าเป็นโน้ตบุ๊กรุ่นเก่าๆเนี่ยมันสามารถถอดได้นะครับอันนี้ N1 ขันน็อตออกไปแล้วนะครับน็อตมันอยู่ตรงนี้นี่แหละขันออกไปแล้ว จึ๊บ นี่เลยนะครับเนี่ยครับไดรฟ์ DVD ก็จะมีน็อตขันตรงนี้อยู่นะครับผมเราสามารถถอดออกได้ก็คือเอาเนี่ยเสียบเข้าไปเพื่อใช้งานเป็นฮาร์ดดิสก์2ลูกนั่นเองนะแต่เราบอกกันว่าเจ้าตัวแปลงนี้เนี่ยมันมี 2 ขนาดนะครับผมก็คือมีขนาด 12 มิลกับ 9 มิลนะครับต้องดูด้วยว่าเครื่องของเพื่อนๆเนี่ยใช้แบบไหนนะครับบอกเลยว่าอันนี้ไอ้บอลซื้อมาผิดนะครับซื้อมาเป็น 12 มิลทำให้ใส่เจ้าเครื่องนี้ไม่ได้นะครับผมถ้าเป็นโน้ตบุ๊กราวๆ 4-8 ปีเนี่ยจะเป็นแบบ 9 มิลนะครับผมถ้าเก่ากว่านั้นเนี่ยแบบรุ่นหนาๆเนี่ยก็จะเป็น 12 มิลนั่นเองนะซึ่งในตัวแปลงไดรฟ์ DVD เป็นที่ใส่ฮาร์ดดิสก์แบบนี้นะครับผมราคาเนี่ยอยู่ที่ราวๆ100ถึง200 บาทเท่านั้นเองนะครับผมไม่ได้แพงมากอะไรเลยนะแต่ถ้าเพื่อนคนไหนนะครับที่ยังจำเป็นต้องใช้ไดรฟ์ DVD อยู่แบบนี้นะครับผมจะเอาฮาร์ดดิสก์เก่าไปทำอะไรดีนะครับจริงๆมันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือเอาฮาร์ดดิสก์เก่าเนี่ยมาแปลงใส่พวก box นะครับผมคือจะเป็นแบบนี้นะอันนี้แกะให้ดู นะครับผมก็คือเอาฮาร์ดดิสก์เก่าเนี่ยมาแปลงใส่ box นะครับผมทำเป็น external hard disk นะครับผม USB 3.0 ด้วยนะความเร็วเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมโดยเจ้าตัว box นี้เนี่ยราคาก็อยู่ที่ราวๆ300 บาทนะครับผมก็ไม่ได้แพงอะไรเลยนะ อย่างที่4นะครับก็คือการ์ด Wi-Fi นะครับผมต้องบอกเลยว่าโน้ตบุ๊กสมัยเก่าเนี่ยเขาจะให้ Wi-Fi มาเป็นแค่แบบ 2.4 กิกะเฮิรตซ์เท่านั้นนะครับหรือว่าเป็นแบบ BGN นะครับผมแต่ว่าหลายๆบ้านเนี่ยทุกวันนี้ก็เป็น Wi-Fi 5 Wi-Fi 6 กันหมดแล้วนะครับซึ่งตัวการ์ด Wi-Fi เนี่ยเราสามารถทำการแกะอัปเกรดได้นะครับหน้าตามันก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีตัวสายเนี่ย2อันแปะอยู่นะครับซึ่งเจ้าตัวการ์ด Wi-Fi เนี่ยบอกเลยว่าราคาทุกวันนี้ก็ไม่ได้แพงมากนะครับที่อยู่ที่ราวๆ500ถึง800 บาทเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเป็น Wi-Fi 6 เนี่ยก็จะราคาสูงขึ้นมานิดหนึ่งนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัวการ์ด Wi-Fi เนี่ยก็มีอยู่หลายแบบหลายไซส์เหมือนกันนะครับต้องดูด้วยว่ารุ่นที่เพื่อนๆใช้อยู่เป็นแบบไหนนะครับบางรุ่นเนี่ยก็มี2แง่งบ้างบางรุ่นก็มี3แง่งนะครับผมซึ่งก่อนซื้อเนี่ยก็ควรเช็คตัวเครื่องให้ดีๆกันก่อนนั่นเองนะอย่างที่5นะครับก็คือการเปลี่ยนซิลิโคนโน้ตบุ๊กนะครับผมยิ่งถ้าเป็นโน้ตบุ๊กรุ่นเก่าๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะเอามาใช้งานนะครับแนะนำว่าควรเปลี่ยนซิลิโคนด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนเลยเนี่ยอุณหภูมิของ CPU หรือว่า GPU เนี่ยมันจะร้อนมากๆนะครับยกตัวอย่างเช่นเจ้าเครื่องนี้เนี่ยซึ่งเพิ่งเอามาเปลี่ยนเมื่อสักเดือนก่อนนี้เองนะครับผมบอกเลยว่าซิลิโคนเนี่ยจากที่มันเหนียวๆนะครับมันจะกรอบละเอียดเป็นเม็ดทรายเลยนะครับอุณหภูมิเนี่ยก็วิ่งแบบเป็นร้อยนะครับผมเกิดอาการ thermal throttle ทำให้เวลาเราทำงานไปเนี่ยมันจะค้างจะ lag กระตุกเป็นช่วงๆนั่นเองนะครับผมซึ่งในคลิปนี้เนี่ยไอ้บอลจะไม่ได้แกะเครื่องนี้ให้ดูนะเพราะว่ามันค่อนข้างแกะยากมากนะครับมันต้องแกะตัวแผงคีย์บอร์ดออกด้วยแกะนู่นนี่นั่นเยอะนะครับผมส่วนถ้าเพื่อนคนไหนนะครับที่สงสัยว่าวิธีการเปลี่ยนซิลิโคนมาทำยังไงอันนี้ไอ้บอลมีคลิปเปลี่ยนซิลิโคนทำไว้แล้วนะครับก็ไปสามารถหาดูกันได้นั่นเองนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ 5 อย่างในการอัปเกรดโน้ตบุ๊กเครื่องเก่าให้เร็วแรงขึ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งเพื่อนๆหลายคนอาจจะมีคำถามว่าแล้ว CPU กับการ์ดจอเนี่ยมันสามารถอัปเกรดในโน้ตบุ๊กได้ไหมนะครับต้องบอกเลยว่าเจ้าตัว CPU กับโน้ตบุ๊กเนี่ยชิปของเขานะครับมันจะฝังอยู่ในบอร์ดนะทำให้ ไม่สามารถอัปเกรดได้นะครับ ถ้าจะอัปเกรดจริงๆเนี่ยต้องเปลี่ยนทั้งบอร์ดนั่นเองนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าถ้าเราจะเปลี่ยนมาทั้งบอร์ดเนี่ยมันไม่คุ้มในการอัปเกรดนะครับ ว่ามันจะมีราคาค่อนข้างสูงนะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยว่าโน้ตบุ๊กที่สามารถแกะ CPU หรือว่า GPU มาเพื่ออัปเกรดได้เนี่ยมีน้อยรุ่นมากนะครับ โดยถ้าเราจะซื้อมาอัปเกรดจริงๆเนี่ยแทบจะต้องสั่งซื้อมาจากต่างประเทศเท่านั้นเลยนะครับผม แล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอ็ดบอลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel คอมคร้าบด้วยนะครับ